คำพูดที่จะทำให้คุณไม่รวยโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คำพูดแรกเลย เงินทองมันหายาก เมื่อคุณได้ยินคำนี้จากใครสักคน คุณลองนึกสิครับว่า ปฏิกิริยาที่คุณจะมีกับเขาอย่างไร เช่นเดียวกันครับ คนรอบข้างก็มีปฏิกิริยาที่ไม่ได้ต่างอะไรจากความรู้สึกของคุณเลย บุคคลคนนั้นไม่มีความทะเยอทะยาน บุคคลคนนั้นไม่มีการแสวงหาขวนขวายทางที่จะหาโอกาสได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดออกมา มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณหยุด และไม่ได้ก้าวไปต่อพัฒนาขึ้นไปในสิ่งที่เหมาะสมคำพูดที่สองไม่มีปัญญาซื้อหรอก เนี่ยคำพูดที่จะหยุดคุณให้อยู่ที่เดิมไม่ได้พัฒนา และอยู่กับที่อย่างนั้นแหละคำพูดสุดท้ายคือ ขอให้ถูกหวย ขอให้รวยทรัพย์ ขอให้ได้มาด้วยการพึ่งโชคก่อน เป็นการฝันลมๆแล้งๆ เป็นสิ่งที่ได้มาโดยที่ไม่ได้มีความทะเยอทะยาน ไม่ได้รู้จักคุณค่า อย่างที่เขาบอกครับว่าสามล้อถูกหวย คุณจะรวยกี่ล้านก็ตาม ผลสุดท้ายคุณไม่รู้จักคุณค่าที่คุณได้มา คุณไม่รู้จักคุณค่าในสิ่งที่อยู่ต่อหน้าคุณ คุณก็เก็บสิ่งนั้นเอาไว้กับตัวเองไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับสามคำพูดเนี่ยจะเป็นคำพูดให้คุณหยุดอยู่กับที่และถอยหลังลงคลองเรื่อยๆ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ